แล้วบอกก่อนได้ไหม
น้ำหมอรับไปแล้ว
ขอคุย กับน้ำมีได้ไหม
น้ำมีก็ตุลาอยู่อะไรถึงบอกคุยน้ำมีกันนะบรับบาลเลยรัฐก็ตามไปได้ไหม
หลับบานหลับ
นะ
ฮะ
น้องๆถ้าก็ตามไปได้ไหม
นะครับ
ถึงถึงอันนี้อยู่กับปีตาบีห้ามดื้อนะปีตาบีพูดได้ต้องต้องทำตามนะห้ามดื้อนะเข้าใจไหมตาเลนกองตาเลนกองอะไรได้ต้องแกไปเรียบร้อย
นี่เราพูดแค่ก็ด้วย
อะไรนะ
เอง
มีอะไรด้วย
นี่อันนี้นะ
อะไรตัวอะไรก็เล่นปืน
แตกนะ
ฮ่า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 แตกมาปีตาบีว่า
ไม่แตกไม่แตกเลยถ้าภาษานั่งๆไปมันก็แตก แล้วมันรั่วเลย
มันมันจะระเบิดเลยปีตาบีว่า
ตอนนั้นหนู
เอาไปเก็บเลยเอาไปเก็บเลยวิจากร
มันหลุด
ไปลบลบลบผมพอเด้อไป
จะไปไหนคะ งั้น เอา พ่อพ่อบอกว่า ให้ให้หนูกับจะบีก่อน